ดร.สุรัตน์ก็เป็นผู้ให้บริการโลจิสติกส์เช่นกัน แต่วันนี้ ทางดร.สุรัตน์จะมาพูดถึง การบริหารจัดการการแก้ไขปัญหาโลจิสติกส์ใช่ไหมครับ แนวทางการวางแผนแล้วก็อนาคตของผลไม้ไทยที่จะไปจีนเนี่ย จะเป็นเส้นทางไหนบ้าง นอกจากที่เราพูดกันเมื่อเช้านี้ครับขอเรียนเชิญดร.สุรัตน์ครับ
ครับ ขอบคุณครับ ก็ ยินดีนะฮะได้มาร่วมงานกับกระทรวงพาณิชย์นะครับ ผมตัวแทนของบริษัท JD Group JD Group เนี่ยเป็นบริษัทโลจิสติกส์ไทย นะครับ ที่มีธุรกิจค่อนข้างหลากหลาย ทำทั้ง Cold Storage นะครับทำทั้งบริหารการขนส่งในท่าเรือแหลมฉบัง มี fleet รถ ขนส่งภายในประเทศนะทั้งพวก Heavy Equipment ทั้งพวก สินค้าทั่วไป แล้วมีการสินค้าที่ส่งเป็น เขาเรียกว่า J Express นะครับส่งสินค้าที่ Ready to Eat อะไรประมาณนี้นะครับ ทั่วประเทศนะครับ แล้วส่วนหนึ่งที่ JWD ขยายตัวค่อนข้างจะรวดเร็วก็คือ เราร่วมมือกับบริษัทเกาหลี นะครับ เพื่อขยาย Network Cover ใน ส่วนใหญ่ๆของภูมิภาคนะครับ ทั้งทางเรือทางแอร์ ส่วนทางรถเนี่ยเรามี partner เราทำงาน partner เพราะว่าในการขนส่งผ่านแดนเนี่ยมันเป็นเรื่องของ network เป็น regional network นะครับ เพราะว่ารถของแต่ละประเทศเนี่ย มันต้องผ่านแดนไปแต่ประเทศ ต้องมี partner เพื่อจะลิงก์ต่อนะครับแล้วมีทีมงานแต่ละ border เพื่อทำ custom clearance นะครับ หน้าที่ของผมเนี่ยของ JWD เรามี partner อยู่ ทุกประเทศที่เป็น continental อาเซียนเนี่ยนะครับ นอกจากบรูไนอินโดอะไรประมาณนี้ที่เป็น cross border เวลาทำงานเนี่ย เราก็ จะเน้นพวก ใช้คอนเทนเนอร์เป็นหลัก นะครับ เพราะว่าส่วนมากลูกค้า จะชอบ direct container ไม่ชอบ transload ที่สินค้า สินค้าจะถูกบรรจุจากต้นทางแล้วก็ถึงปลายทาง นะครับ โดยมีด่านที่เราต้องไป เขาเรียกว่า container transfer เช่นเส้นทางที่วิ่งไปสิงคโปร์ เราก็ไป transfer container ใส่รถมาเลเซียที่บูกิตวิตัมที่ border แล้วตรงไปนะครับ ส่วน ไป transfer อยู่ที่สวนเขตเป็นส่วนมาก สินค้า dry cargo นะครับ แต่สินค้าที่เป็นพวก สินค้าพวกผลไม้ จะออกไปทางท่าแขกนครพนมท่าแขกนะครับ แล้วก็ จะไป transfer ใส่รถของเวียดนามรถนะครับเขาวิ่งเข้า R12 ไป หลังเซินปิงเซียงนะครับ
อืม
ตอนที่ผมทำเนี่ยสินค้าผลไม้ส่วนมาก ผมจะทำไปถึงที่ปิงเซียงเป็นหลัก
อืม
นะครับ แล้วทีนี้เท่าที่ประสบการณ์ที่ทำมาเนี่ย พวก dry พวกสินค้าที่เป็น dry cargo ไม่ค่อยมีปัญหา เพราะพวกนี้มันมี schedule ของมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เราก็มีหน้าที่ที่บอกว่า เราจะต้อง ETD เมื่อไหร่ ETA เมื่อไหร่เป็นเรื่องของเราที่ต้องทำ นะครับ หน้าที่ของ JWD อย่างหนึ่งที่ ต่างจาก เราให้ solution กับ เขาจะมี product บางทีเขาองค์ความรู้ในการส่งออกเนี่ยเขาไม่เชี่ยวชาญ เขามาปรึกษาเรา เช่น สินค้าไปแต่ประเทศเนี่ยเขาต้องเตรียมเอกสารยังไง นะต้นทุนถ้าเขา Incoterm เขาจะขายเป็น FOB เป็นยังไง CF เป็นไง DP เป็นไงเป็นหน้าที่เราต้องให้คำปรึกษาเขา ว่า Incoterm แต่ละอย่างเนี่ยคุณจะขายเนี่ยความรับผิดชอบคุณเป็นแบบไหน ต้นทุนที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราให้กับผู้ user เรานะลูกค้าเรานะครับ หลังจากนั้น ในการ booking เลยเราก็วางแผนให้เขานะครับ แนะนำเรื่องทำเอกสารเรื่อง insurance ทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างนี่เขาสามารถคำนวณว่า total cost O2D เนี่ยเท่าไหร่นี่ทางรถยนต์นะครับ แล้วก็ ถ้ามาทางผลไม้ ส่วนมากผลไม้เนี่ยผมทำถึงปลายทางที่ปิงเซียงบอกไว้ก่อน แล้วทีนี้ทุกปีจะมีปัญหาคือ ผลไม้เป็นเรื่อง season นะฮะเป็น seasonal เป็น seasonal ถ้ามีการวางแผนล่วงหน้าเนี่ยผู้ส่งออกเนี่ย จะมีปัญหา book รถไม่ได้ เพราะว่าผู้ประกอบการกับรถเนี่ย fleet รถผมมี2-3 partner นะ เราจะวางแผนล่วงหน้าไว้แล้ว ว่าฤดูกาลนี้เราเริ่มทุเรียนที่จันทบุรีนะ พอเสร็จแล้วไปชุมพร พอทุเรียนสดก็เป็นมังคุดอะไรประมาณนี้เราวางแผนได้หมด แล้วพวก ผู้ส่งออกเนี่ยคุยกันแล้วก่อนว่าแต่ละเดือนเขาจะมีประมาณเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็จัดรถตามตารางนั้นนะฮะ พวกลูกค้า walk in ยังมีปัญหา อยู่ๆ ผมต้องการรถจำนวนเท่านี้มันหาไม่ได้ เพราะมันถูกวางแผนในหมดแล้ว ผู้ประกอบการที่ไม่วางแผนจะมีปัญหาตรงนี้ ที่มีปัญหาส่งออกไม่ได้นี่คือไม่วางแผนล่วงหน้านะครับวางแผนล่วงหน้า แล้วก็จะ book รถไม่ได้ นะครับ book รถไม่ได้ ทีนี้ ผมก็คุยผู้ประกอบการหลายคน ส่วนมากผู้ เกษตรกรบ้านเราเนี่ย ขายหน้าสวนขายหน้าสวนจบไม่ต้องปวดหัวนะเขาก็เหมาซื้อไปเลย ซึ่งมันเป็นโอกาสของที่เรียกว่าลงอะนะฮะลงเขามาซื้อหน้าสวนปุ๊บเขาบริหารจัดการเรื่องรถ ยอมรับตรงว่าขนส่งผลไม้เนี่ยอยู่ในมือผู้ขนส่งจีนนะถึงจดทะเบียนในไทยส่วนมากผู้ประกอบการเป็นจีนซะส่วนมากนะครับ อันนี้ก็เป็น partner กันไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้หลายคนบอกว่าเอ๊ะอยากส่งไปเอง ส่งไปเองทำยังไงนะ ผมก็บอกว่าถ้าวางแผนล่วงหน้าช่วยได้ แต่ล่วงหน้านะ ปีหน้าจะส่งเท่าไหร่เนี่ยมาวางแผนกัน เราช่วยได้ว่าเดือนละประมาณเท่าไหร่ นะครับ แต่ก็ยังมีปัญหาสองอย่างที่สำคัญคือ วางแผนเรื่องรถเสร็จปุ๊บ waiting time ไปรอโหลด ของไม่ครบ โหลดไม่เสร็จ รอกันเป็นก็โดน overnight โดนอะไรนะรถเขาไม่อยากรับ นะครับ ไม่อยากรับ แล้วเอกสารเนี่ยมันต้องมีเอกสารที่ต้องขอฟอร์ม E ใช่ไหมฮะฟอร์ม E เพื่อ ภาษีที่ปลายทาง แล้วก็ขอ phytosanitary ใช่ไหมครับ ทีนี้เวลาทำต้องทำล่วงหน้านะ เพราะว่ามัน เวลาโหลดเขาโหลดจนเม็ดสุดท้ายเลยคนโหลดของเนี่ย
อืม
มันก็จะมีปัญหาว่าเอกสารเนี่ยมันต้อง adjust เพราะว่าถ้าเราทำให้โหลดเสร็จปุ๊บมันไม่ทัน
อืม
ทำล่วงหน้าเสร็จปุ๊บก็มีปัญหาที่ border ต้อง adjust เอกสารอะไรมานี้ทุกขั้นตอนมันจะมีเวลาของมัน เสร็จแล้ว ปลายทางเราต้องมี partner ที่ดี
อืม
ที่ปลายทางเลย inspection process ก็ค่อนข้างจะใช้เวลามากนะครับ ทั้งนั้นอิทธิพลในเรื่องการขนส่งผลไม้เราต้องร่วมมือ partner จีน นะครับไม่เหมือนสินค้าอื่นๆนะมันมีความ sensitive ของมันอยู่ ผมเลยบอกว่า จริงๆผลไม้ไทยมันไม่ใช่แค่ปลายทางที่จีน
อืม
สิงคโปร์มีเทศกาลทุเรียน สิงคโปร์ไม่มีทุเรียนปลูกใช่ไหมสิงคโปร์มีเทศกาลทุเรียนที่สิงคโปร์ใช่ไหมครับ นะแล้วทุเรียนไทยเนี่ยพม่ายังซื้อทุเรียนไทยเลยผมไปเดินตลาดพม่าทุเรียนไทย เขาก็ชอบนิยมทุเรียนไทยแล้วก็มองตลาดทางนู้นผมเคยคุยกับเกษตรกรว่า ทำไมเราต้องมองตลาดจีนอย่างเดียว เคยคุยว่าตลาดภายในประเทศ นะเดี๋ยวนี้ระบบขนส่งประเทศมันเก่งมากเลยประเทศไทยแข่งขันกันราคาถูกด้วย
อืม
ถ้าเราคัดพรีเมียมขายนะแต่ละฤดูกาลเนี่ย ประเภท 2-3 กิโลเนี่ยคัดลูกสวยๆเนี่ยใส่กล่องละ 3-4 ลูก ขายออนไลน์ภายในประเทศ
อืม
เดี๋ยวนี้เด็กๆออนไลน์ เก่งมากนะขึ้นไปเว็บไซต์ปุ๊บ การส่งในบริษัท ไปรษณีย์ไทยหรือบริษัทอะไรทำกันเยอะแยะ
อืม
รับวันนี้พรุ่งนี้ส่งถึงประมาณนี้นะต้นทุนไม่เท่าไหร่ขายพวกพรีเมียม ตลาดขาย250ไปขาย300ก็ได้ ใช่ไหมพรีเมียม แล้วไอ้ตัวที่ ลูกใหญ่ๆ10 กว่ากิโลขายยากนะ
อืม
ผมบอกแกะสิ ไอ้ลูกไม่สวยแกะสิแกะแพ็ค
อืม
แล้วขายประเทศก็ได้
อืม
ขายประเทศก็ได้นะครับไอ้ที่มันคลาดเดี๋ยวขายลงไป นะขายลงไปเลยมันต้องมี3ส่วนนะครับสายสุด แล้วทีนี้อย่างที่พูดเมื่อกี้ว่ามีหลายคนบอกว่า เขาประสบความสำเร็จในทำเรื่องออนไลน์ เขาได้รับออเดอร์จากต่างประเทศจากจีนแต่จีนบอกว่าไม่ต้องการ ทุเรียนที่ถูกขนทางรถยนต์โดยใช้คน ตู้ reefer มา เขาอยากทุเรียนที่ไม่มีตู้ reefer เขาพร้อมจะซื้อแพงเชื่อไหม เขาส่งทางแอร์
อืม
ที่จันทบุรีอ่ะ ผมบอกเอ้ยเจ๋งทุเรียนไม่ต้องใช้ reefer เลย ส่งวันนี้พรุ่งนี้ถึง2-3 วัน transit time นะทางนู้นจีน happy เพราะว่าอย่างที่บอกนะเขาไม่ชอบทุเรียนที่ถูก freeze มาถูกนั่นมาเขาชอบแบบสดๆแบบนี้นะครับมันมีช่องทางหลายอย่างที่ เกษตรกรบ้านเราเนี่ย ต้องหา solution หลายๆอย่างไม่ใช่เรามุ่งขายให้ลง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 ปีนี้มันโชคดีที่ว่าทุเรียนมัน demand มันเยอะ เท่าไหร่ก็ขายได้ใช่ไหม แต่ปีที่ demand มันน้อยเราจะทำยังไง นะครับ ก็ อาจจะหาวิธีการที่จะขายนอกฤดูกาลไหม ไม่ต้องระดมขายตอนนี้นะครับนอกฤดูกาลไหมจะทำยังไงนะครับ แล้วทีนี้การขนส่งทางรถยนต์เนี่ย ผมรู้ต้นทุนก็ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะ สูงกันทางสิทธามันสั้นโอเคเสียทางเรือ แต่ว่าต้นทุนก็ตู้หนึ่งแสนกว่าบาทนะแสนกว่าบาทนะครับแล้วขั้นตอนหลายอย่างก็ โชคดีไม่ติดที่ border ถ้า flow ไปก็โอเค มันมีตัวหนึ่งเนี่ยผมเรียนผู้ประกอบการทุกท่านเนี่ยนะ ตัวผมเองผมอาจจะต้องมารบกวนพี่อ้วนท่านสุวิทย์ในอนาคตเนี่ยนะเพราะว่าผมต้องการ implement ตรงนี้มาก รถไฟจีนที่มาลาวเนี่ย วันที่2 ธันวาเนี่ยเขาเปิด แต่เท่าที่ผมคุยข้างในจริงๆเนี่ย เขาไม่เปิด passenger กรกฎาเขา trial แล้ว test run เรียบร้อย test run ระบบ เขามุ่งสินค้า สินค้าจีนลงมาไม่ต้องห่วงเลยเยอะเลย แต่เขาต้องการสินค้ากลับไป
อืม
เป็นการ utilize
อืม
นะ minimize cost ใช่ไหม round trip ใช่ไหม เขาก็มองพวกผลไม้พวกยางพาราพวกอะไรจากบ้านเราไปตรงนี้น่าสนใจน่าสนใจ2 ธันวาเนี่ยเปิดปุ๊บปีหน้าเนี่ยเขาคงเริ่มสินค้าก่อน passenger ที่ผมเท่าที่รู้ Q3 ปีหน้านะ passenger ถึงจะเริ่มนะครับ ผมเลยว่าการขนส่งจากเกือบ200,000นะผลไม้ ถ้าเรา รถเนี่ย เราไปที่อุดรหรือหนองคายหรือเวียงจันทร์ไปขึ้นรถไฟ 44 ชั่วโมงจาก เวียงจันทร์ถึงคุนหมิง หรือจะไปถึงแค่บ่อหานบ่อเต็งก็แล้วแต่ แล้วก็เขาเชื่อมต่อเนี่ย ถ้าเขาไม่โกหก เวียงจันทร์ถึงบ่อหานบ่อเต็นตันละ25 บาท ขาขึ้นนะ southbound northbound ถ้าอย่างนี้เนี่ยต้นทุนการขนส่งมันจะ ลดลงมหาศาลนะครับ ผมรู้ว่าจีนมีสินค้าทะลักลงมา แต่เขาต้องการ return กลับไป ตรงนั้นเป็นโอกาสของ โลจิสติกบ้านเรานะครับ
ได้เอ๊ะป่ะเหมือนกันเนี่ยโอเค
นะที่บ้านเราที่จะเกิดขึ้นซึ่งแน่นอน JWD ต้องศึกษาตรงนี้นะไม่ใช่คนทำบริษัทนะตัวผมเองนี่แหละ ผมก็ทำเรื่องนี้ว่าเรา implement ได้ยังไงนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์กับผู้ส่งออกไทย ซึ่งมันจะเกิดขึ้นภายใน 2 ปี 3 ปีข้างหน้านี้ นะครับ โดยภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ ในการที่เราจะปรับปรุงระบบโลจิสติก ของไทยกับจีน เพราะ เราต้องยอมรับว่า demand หลักของเราไม่พวกผลไม้พวกเรามันอยู่ที่จีนนะครับ ที่จีน ถ้าจีนไม่ซื้อ แต่อย่าลืมว่าจีนเขาก็ปลูกของเขาเยอะเหมือนกันนะ เขาส่งเสริมการปลูกใน
อืม
ลาวในเวียดนามในกัมพูชา ถ้าเกิดเขา สั่งซื้อจากเราลดลงเราทำไง
ครับ
ตรงนี้เนี่ย ผมกลัวว่าปีนี้รวยและปีหน้า
<laughs>
<laughs> ชาวบ้านขายไม่ออกอย่างเงี้ยทำยังไงนะฮะเรามองเพราะว่ามันจะเป็นแบบนี้มันจะเป็นเทรนด์แบบนี้ ปีนี้ peak เลยราคาปีหน้าขายไม่ออกอย่างเงี้ย นะครับ เราต้องมองภาพรวมอย่างนี้ไว้ นะครับ สรุปแล้วของผมเนี่ยผมเป็น Logistics Service Provider ที่ให้ solution กับผู้ส่งออก นะครับจะหา
อืม
solution ให้เวลาผู้ส่งออกเนี่ย อาจจะองค์ความรู้ไม่ครบแล้วการเพิ่มเนี่ยเขามาคุยกับเราได้ ไม่ว่ารูปแบบการ custom clearance การเตรียมเอกสาร การเตรียมพิธีการทุกอย่าง หรือการเลือกโหมดการขนส่ง และแนะนำเรื่อง cost ที่เกิดขึ้น เราให้คำแนะนำพวกนี้ก่อนที่จะเลือกใช้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
ฮะฮะฮะโอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ดรสุรัตน์ก็สรุปว่าการขนส่งสินค้าหรือการนำสินค้าไปขายที่จีนเนี่ยประเด็นแรกคือต้องมีการเตรียมความพร้อมล่วงหน้านะครับซึ่งอันนี้ผมค่อนข้างเห็นด้วยเพราะว่า หลายๆครั้งที่มันมีปัญหาเรื่องของรถขาดแคลนเนี่ยผมสังเกตดูว่ามันจะเริ่มจากประมาณ ช่วงวันตรุษจีนของจีน ที่พอเขาหยุดงานแล้วเขาก็ รถที่อยู่ตามชายแดนเนี่ยเขาเอาไปขนสินค้าไปมณฑลต่างๆแต่พอผลไม้เราเนี่ยเริ่มออกผลผลิตในประมาณเดือน มีนาเมษาผลไม้ออกเยอะปรากฏว่าเราขาดรถ นะครับแต่ทางจีนเขาบอกว่ารถของเขาเนี่ยใช้เวลาแค่2วันในการดึงพูรถจากมณฑลต่างๆเนี่ยมาขนที่ชายแดนจีนเนี่ย2วันก็เสร็จแล้ว แต่ปัญหาอย่างหนึ่งที่เกิดของประเทศไทยก็คือช่วงสงกรานต์ไทยไม่มีคนขับอีก มันก็เลยทำให้ผลไม้ที่ออกมาเยอะมาเจอรถที่ไม่มีคนขับ มัน ก็จะเป็นคล้ายๆกับวัฏจักรที่ไปต่อเรื่อยๆนะผมก็คิดว่าเรื่องการเตรียมความพร้อมจองรถไว้ก่อนล่วงหน้าเนี่ยก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้ผู้ขนสินค้าเนี่ยสามารถขนสินค้าได้ไปถึงปลายทางได้อย่างราบรื่นนะครับ